ก็ มีคำที่เขาเปรียบเปยอ่ะเขาบอกซื้อโซดายากกว่าซื้อทองอ่ะ เป็นสิ่งที่ยากสำหรับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Singha on the Way พี่จ๊อบคะ
เว้ ครับ
ที่นี่ที่ไหนอะเรามาทำอะไรกันที่นี่คะเนี่ยวันเนี้ย
ที่นี่เหรอที่นี่ก็บ้านของเราไงชมพู่
อ๋อ
ที่นี่เนี่ยคือโรงผลิตเบียร์แห่งแรกของบุญรอดของเรานั่นเอง
แล้ว อ๋อ
นี่ตั้งอยู่ที่สามเสนนะครับ ปัจจุบันก็ อาจจะไม่ได้ผลิตแล้วนะครับแต่ วันนี้ที่เรามาที่เนี่ยเพราะว่าแขกรับเชิญของเราเป็นผู้ที่ไปเริ่มต้น โรงงานปทุมตั้งแต่ลายผลิตแรก
จน
จนถึงปัจจุบันนี้
อ๋อแสดงว่า EP นี้คือ Exclusive สุดๆ
สุดๆมากไม่ธรรมดา
เริ่มอยากจะรู้แล้วค่ะพี่จ๊อบว่าแขกรับเชิญนี้คือใคร
แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้นั่งรถ
อ้าวทำไม
รถเราไม่ว่าง นะฮะ
อ๋อแล้วเราจะอยู่ที่นี่เหรอหรือว่ายังไงคะ
เรามีสถานที่รับรองอยู่นะฝั่งตรงข้ามนะครับโรงงานของเรานั่นเอง
โอเค
นะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันแล้วก็นั่งพูดคุย
ไป แบบบรรยากาศสบายๆเหมือนเดิม
ชิลๆนะครับสไตล์ Singha on the Way ครับพร้อมยัง
โอเค ค่ะพร้อมแหละ
ไปงั้นเราไปลุยกันเลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษ ขอต้อนรับคุณเอโรจน์ฤทธิ์เทพาคำ กรรมการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณเอค
สวัสดีครับ
ะ
รับสวัสดีครับ
ครับ
เรียกได้ว่าคุณเอให้เกียรติกับรายการเราเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่มาเปิดหัวปีใหม่นะครับ2567ของเรานะครับชมพู่
ใช่ค่ะพี่จอม
ทางนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราเริ่มกันที่คำถามแรกเลยดีกว่าครับทางทีมงานครับคุณเอไปสืบข้อมูลมาครับว่าคุณเอเนี่ยจบทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วหลังจากเรียนจบคุณเอได้เข้ามาทำที่บุญรอดเลยไหมครับหรือว่าไปทำที่อื่นก่อน
ก็มาทำบุญรอดเลยนะครับ สมัยก่อนตอนนั้นก็จบมาใหม่ๆก็ ทางผู้ใหญ่ก็บอกว่าลองไหนมาช่วย ดูหน่อยสิเป็นยังไงนะครับผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสผม เข้ามาทำงานที่นี่นะครับ
แล้วมาตอนแรกคุณเอได้มารับผิดชอบงานตรงไหนบ้าง
โอ้ตอนแรกยังไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลยครับมาเรียนรู้งาน
อื
ก่อนนะครับก็ผมก็เข้าไปอยู่ในโรงงานนะครับ
อืม
ก็ไปคลุกคลีกับพวกพนักงานพวกช่างต่างๆนะครับในไลน์ผลิต
ก็คือลงไปในไลน์ผลิตไปดูงาน
ครับ
operation เลย
ครับก็คือไปเรียนรู้งานต้องเรียกว่าไม่ใช่ไปทำงานนะไปเรียนรู้งาน
อืม
นะครับจากพวก รุ่นพี่ที่เขาอยู่กันมาก่อนนะครับก็มีผู้วิศวะมีหลายหลายคนนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งช่างไฟ นะครับช่างอะไรต่ออะไรเนี่ยก็
อืม
เรียนรู้จากเขามา
คือเรียกว่าต้องไปเรียนรู้ทั้ง process ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ว่า เรามีการทำงานอะไรยังไงอยู่บ้าง
ใช่ครับก็ต้องไปเรียนรู้ว่ามันทำอะไรบ้างเครื่องจักรแต่ละเครื่องนะครับทำอะไรมั่ง
อืม ตอนนั้นที่เป็นโรงงานที่ไหนครับปทุมหรือเปล่าครับ
เออไม่ใช่ครับคือผมทำที่อยู่ที่นี่ก่อน
อ๋อที่โรงงานที่สาม
ที่สามเสนนี่ก่อน
สามเสน
นะครับทำอยู่ที่นี่ก่อน
ตอนนั้นยังชื่อเป็นบุญรอดอยู่
ยังเป็นบุญรอดบริวเวอรี่นะครับแล้วยังไม่ได้มีสาขา
ครับอืม
แล้ว วันดีคืนดีก็มีผู้ใหญ่มาถามผมว่าเอออยากจะไปอยู่ที่ปทุมไหม
อ่า
นะครับผมก็เลยบอกว่าเออผมอยากไป
อืม
นะครับพออยู่ที่นี่ก็โอ้โหเขา พนักงานก็เยอะอยู่แล้ว
เยอะ
นะครับแล้วก็เขาก็รู้งานเขาก็ทำงานเพราะฉะนั้นจะ ปรับเปลี่ยนอะไรก็อาจจะยากนิดนึงเขาก็มี
อืม
culture ของเขาอยู่
ครับ
นะครับก็เลยตัดสินใจไปอยู่ที่ปทุม
อืมก็คือตอนนั้นคือจังหวะที่ปทุมกำลังเปิด
กำลังจะเริ่ม
สร้างโรงเริ่มโรงงานสร้างโรงงาน
ฮะ
คุณเอก็เลยได้โอกาสที่ไปเขาเรียกอะไรครับไปทำงาน
คือตอนนั้นเนี่ยที่ไปเนี่ยไปเริ่มจากไลน์โซดาก่อนยังไม่ได้เป็นเบียร์
อื ม
นะครับเพราะตอนนั้นโซดาเนี่ยลูกค้าต้องรอโซดาในหน้าช่วง high season เนี่ยประมาณ 15 วัน
ครับ คือนาน
นานเกินนะครับ ก็ มีคำที่เขาเปรียบเปยอ่ะเขาบอกซื้อโซดายากกว่าซื้อทองอ่ะ เพราะฉะนั้นนั่นก็สมัยก่อนก็พอเป็นอย่างนั้นผู้ใหญ่ก็เลยคิดว่าไปเริ่ม
<laughs> อืม
โซดาที่ปทุมก่อน
อืม
เพื่อ ลด ภาระทางนี้ลงนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยไปเริ่มจากตรงนั้นก็เริ่มที่ปทุมมีลานโซดา
อืม
ขึ้นมานะครับก็แบ่งเบาภาระไปได้พอสมควร
แล้วตอนนั้นที่คุณเอไปปทุมก็คือดูทั้งโรงงานเลยไหมครับหรือว่าดูเฉพาะส่วน
มันมีแต่เครื่อ งโซดาแค่นั้นเองมีเครื่องโซดามี
มีเครื่องโซดา
เรียกว่าอุปกรณ์ไม่ได้เยอะมากมาย
ครับ
นะครับ ก็ไปตั้งเครื่องจักรตรงนั้นแล้วก็ไปเดินอยู่ตรงนั้นอยู่ประมาณสัก2 ปี
อืม2 ปีแล้วก็กลับมาที่นี่
แล้วก็ไม่ได้กลับ ผมก็อยู่ที่นั่นไปตลอดจน
ก็คือ ยาวเลย
เริ่มสร้างระหว่างนั้นก็มีเริ่มสร้างโรงเบียร์ขึ้นมาด้วย
อืม
นะครับตอนนั้นก็ประมาณ 100 ล้านลิตรขึ้นมาสมัยก่อนนะฮะก็ ถ้าเทียบกับสมัยนี้ถือว่าน้อย
น้อย
นะครับ แล้วก็ขยายมาตลอดเลยที่ปทุมนี่ขยายมาทุกปี
อืม
นะครับ
ก็เรียกได้ว่า เริ่มต้นนะครับงานแรกก็คือ ได้ไปดูที่โรงงานปทุมเลยใช่ไหมเนี่ยแล้วก็สร้างมาเรื่อยๆนะครับจนเป็นโรงงานปทุม
ครับ
อย่างทุกวันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่า
เริ่มต้นมาตั้งแต่ต้นเลย
ใช่แล้วก็หมายถึงการเรียนรู้งานที่ แม้จะเป็นผู้บริหารระดับสูงก็จริงแต่ว่าก็เริ่มที่จะเรียนรู้จากงานเล็กๆนะครับงานที่ เรียกว่าเป็น operation นะครับ
แต่ก่อนไม่ได้เป็นผู้บริหารระดับสูงคุณ แต่ก่อนเป็นแค่เหมือนกับวิศวกรเท่านั้นเอง
<laughs>
อ๋อ
นะครับยังไม่ได้เป็นผู้บริหาร นะฮะเพราะฉะนั้นก็ไต่เต้าขึ้นมานะครับ
อืมนะครับนี่ขนาดคุณเอยังต้องไต่เต้าเลยนะครับแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> เรา <laughs> นะครับ
ก็ดีครับได้เรียนรู้อะไรต่ออะไรได้รู้จักคนด้วยนะครับ
อ่าค่ะแล้วหลังจากที่ตอนนั้นนะคะมาถึงตอนนี้ในปัจจุบันนะคะคุณเอตอนนี้รับผิดชอบงานทางด้านใดบ้างอะค่ะ
อืม
ก็ผมก็ที่ผ่านมาผมก็ดูด้านโรงงานทั้งหมด นะครับแล้วก็ ในตรงสำเสนนี่ผมก็ดูด้านวิศวกรรมกลางกับไอที
อืม
นะครับ
ยากไหมครับคุณเอจากที่เราเริ่มจากโรงงาน วิศวะนี่อาจจะยังเกี่ยวข้องอยู่หน่อยแต่พอมีไอทีด้วยเนี่ยยิ่งเป็นเทคโนโลยีเป็นอะไรที่มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับทางฝั่งของวิศวกรรมโดยตรงอะครับ
ครับ ถามว่ายากไหมมันด้าน ศาสตร์เนี่ยมันไม่ยาก ถ้ายากก็คือด้านคน
อืม
ที่จะต้อง manage คนนะยากกว่านะครับแต่ด้าน IT เอ่ยด้านโรงงานเอ่ยเนี่ยท่าน ที่ผมเรียนวิศวะเนี่ยก็เพราะผมคิดว่าผมไม่ต้องคุยกับคน นะครับผมคิดว่าผมอยากจะอยู่กับเครื่องจักรอยากจะ
คุยกับเครื่องจักร
คุยกับเครื่องจักรรู้สึกคุยกันรู้เรื่องกว่าตอนก่อนนี้
และความเป็นจริงเป็นไงครับ
แต่ความเป็นจริงก็พอสุดท้ายก็มันก็ต้องคุยกับคนนะครับเพราะคนก็ต้องดูแลเครื่องจักร
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ เป็นสิ่งที่ยากสำหรับผม
อืม
นะว่าสมัยก่อนก็อาจจะพูดไม่ค่อยเก่ง นะครับ ก็เลยต้องเรียนรู้ตรงนี้เรียนรู้ในการบริหารคนในการที่จะ จูงใจคนนะครับ แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหานะครับ
ครับ คุณเนยพูดถึงเรื่องคนละ
นะ
อยากรู้เคล็ดลับอยากรู้หลักการนะครับของคุณเอนะครับที่ตอนเนี้ยน่าจะบริหารคนน่าจะไม่ต่ำกว่าหลักพันใช่ไหมครับ
หลักพัน
อย่างที่คุณเอบอกมันยากแล้วคุณเอมีวิธีการมีหลักการยังไงครับในการที่จะบริหารคนจำนวนมากมายขนาดนี้ได้ครับ
จริงๆแล้วก็อาจจะโชคดีสำหรับผมนะครับ คนที่มาเป็นพันเนี่ยมันไม่ได้มา ครั้งเดียวแล้วมาเป็นพัน มันค่อยๆเริ่มทีละโรงงานเริ่มจากปทุมก่อนไปเชียงใหม่
อืม อืม
นะครับไปสิงห์บุรี ไปวังน้อยไปอะไรมันค่อยๆเริ่มไปสุราษฎร์อะไรเนี่ยพอค่อยๆเริ่มเนี่ยผมก็ได้เรียนรู้คน
อืม
แต่ละที่นะครับ แล้วก็ พอรวมๆกันแล้วมันถึงเยอะ ครับแต่มันก็ใช้เวลานะครับผมก็ทำงานมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ก็เลยเรื่องคนเรื่อง manage คนเนี่ย หรือดีลกับคนเนี่ย ก็ได้ข้อคิดแล้วก็ได้เรียนรู้อยู่อย่างว่า คนในแต่ละภาคเขาไม่เหมือนกัน นะครับ
อืม
เราก็ต้องเข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาด้วย ความคิดของเขาด้วยว่าเขาเป็นยังไง
ครับ
แต่ละภาคเชียงใหม่เอ่ยสุราษฎร์เอ่ย อีสานเอ่ยเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ มีความเชื่อมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน
มีวัฒนธรรมของเขานะครับมี อะไรซึ่งแรกๆก็อาจจะไม่เข้าใจก็อาจจะหงุดหงิดหน่อยแต่ก็
เรา
หลังๆพอทำความเข้าใจแล้วก็ต้อง motivate เขา
อืม
คือทำยังไงให้ทุกภาคทำงานได้เหมือนกัน ซึ่งอันนั้นเป็นอะไรที่
อืม
challenging สำหรับผม นะครับ
นะครับ พูดถึงเรื่อง challenge แล้วครับคุณเอ มันมีเขาเรียกว่าอะไรครับงาน
งาน
ที่คุณเอต้องรับผิดชอบอะครับ คุณเอคิดว่ามันมีงานไหนที่รู้สึกว่ามันท้าทายคุณเอมากเลยตลอดที่ทำงานมาเนี่ยครับ
งานทุกงาน challenge หมด นะครับถ้าเกิดเราอย่างแรกเลยเราต้อง challenge ตัวเอง ให้ทำงานให้ดีที่สุดนะครับอันนั้นก็เป็นอะไรที่ยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่างานแต่ละงานเนี่ยมันต้องใช้ผมทำคนเดียวไม่ได้หรอก
อืม
นะฮะต้องมีคนช่วยนะครับต้องมีผู้ร่วมมือผู้ร่วมงาน
ค่ะ
พวกนี้ก็เลยต้องทำยังไงให้มันผสมประสานกันแล้วก็ให้ผลงานออกมาดีที่สุด นั่นก็เป็นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผม
ครับ ก็เรียกได้ว่าทุกงานมีความท้าทายในตัวของมันเองอยู่เสมอนะครับ
นี้เราทราบมาว่าคุณเออะค่ะเป็นผู้ที่มีความอัปเดตเกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเลยอยากทราบว่าในปี 2024 เนี้ยค่ะมีเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรอัปเดตที่คุณเออยากจะแนะนำไหม
เทคโนโลยีมันมีเยอะแยะเลยนะครับ มันมีมาทุกปีแล้วมันมีต่อเนื่องกันไปเนี่ยซึ่งผมเองไม่สามารถ รู้ได้หมดหรอกนะครับแต่อะไรที่เราพอจะเข้าใจแล้วเรา จับต้องได้แล้วเราคิดว่าเอามาใช้ในงานได้เนี่ย ก็เป็นอะไรที่ผมสนใจนะครับ
อย่างพวก AI อะไรอย่างเงี้ยครับที่ปีที่แล้วเป็นเทรนด์มาเยอะเลยอย่างเงี้ยคุณเอสนใจพวก AI บ้างไหมครับ
คือ AI ก็สนใจนะครับแต่ผมคิดว่าคืออย่าเพิ่งไปให้น้ำหนักกับมันเยอะ
อืม
เพราะถ้าเกิดให้น้ำหนักกับมันเยอะเนี่ยพนักงานจะเดือดร้อน เพราะฉะนั้นเราผสมผสานไปดีกว่าแต่เราใช้คำว่า
อืม
automate ดีกว่านะครับเรา automate ไป
อื ม
นะครับก็คือเอาเครื่องจักรมาช่วยคน นะครับบางอันก็อาจจะทดแทนคนได้บางอันก็อาจจะช่วย ทุ่นแรงได้ อันนั้นน่าจะเป็นอะไรที่ผมสนใจที่จะทำมากกว่า
อืม อืมแล้วก็ช่วยในเรื่องของพวกมาตรฐานด้วยไหมครับคุณเอที่มันจะได้มี
ครับ
standard เดียวกัน
ใช่ครับ
มาถึงไลฟ์สไตล์กันบ้างครับคุณเอ อย่างเวลาว่างงานอดิเรกอะไรเงี้ยครับที่คุณเอชอบทำอะมีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกคือพักผ่อน อันที่สองก็คือพยายามหาความสุขเข้าตัว
อืม
นะครับเพื่อผ่อนคลาย ก็มีเพื่อนมีฝูงอะไรเงี้ยเราก็ไปอยู่กับเพื่อนบ้างเล่นกับเพื่อนคือของผมเวลาทำงานเราก็
อืม
ทำงานหนัก
ครับ
ตั้งใจทำงาน ถึงเวลาเล่นเราก็เล่นหนักด้วยเหมือนกันก็เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้น
เต็มที่อืม
ก็แล้วแต่โอกาสแล้วแต่เวลาที่มีกิจกรรมก็เล่นกีฬาบ้างนะครับ
อืม
ไปเดินดูซื้อของเดินดูของบ้าง
ช้อปปิ้งอะไรเงี้ยครับ
ช้อปปิ้งเกี่ยวกับเทคโนโลยีบ้าง ไปศึกษาไปเดินดูไปอัปเดตตัวเองนะครับ
อืม แล้วอย่างกีฬาคุณเอเล่นกีฬาอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ผมเล่นได้แต่กอล์ฟอย่างเดียว
อ๋อตีกอล์ฟ
นะครับอย่างอื่นก็คงจะลำบากหน่อยเพราะอายุก็เยอะแล้ว
อืม
อะไรหายากแล้วตอนนี้นะครับ
<laughs> แล้วอย่างเวลาไปพักผ่อนเนี้ยครับคุณเอชอบพักผ่อนเป็นแนวประมาณไหนครับเป็นทะเลเป็น ภูเขาหรือเป็นอะไรเงี้ยครับ
ก็ได้หมดนะครับได้หมดแล้วแต่จริงๆคือแล้วแต่ครอบครัว
อืม
นะครับลูกเขาอยากจะไปตรงไหนเราก็ไปกับเขา
อืม
ก็ไป enjoy ตรงนั้นนะครับ
ครับก็เลยว่าก็ใช้ เวลาว่างในการที่เราจะไปชาร์จแบต
ครับ
นะครับสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับแล้วก็กลับมาทำงานต่อ
ครับ ครับ
นะครับอย่างนี้ก็ ปีใหม่คุณเองก็หยุดไม่กี่วันเหมือนกันนะ <laughs> กลับมาประชุมต่อแล้ว
ก็ ไม่หรอกครับไม่เป็นไรหรอกครับก็ คือยิ่งอายุมากก็ควรจะ ทำงานด้วยนะครับถ้าอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันจะฝ่อทั้งหมด
อืม
นะครับ
ก็ตอนนี้ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวรบกวนนิดนึงก็คือว่าตอนช่วงสิงห์เวเดย์ที่ผ่านมาค่ะ มี Change Agent ฝากคำถามมาถึงคุณเอ
อือฮึ
เดี๋ยวเราไปดู VTR กันนะ
ได้
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนวรรณ ลำนุรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเบียร์มาจากบริษัทขอนแก่นบิวตี้จำกัดค่ะ ก็อยากจะสอบถามคุณเอนะคะว่าในแต่ละวันที่ทำงานหนักเนี่ยมีการแบ่งเวลาใช้ชีวิตยังไงบ้างค่ะ มี work life balance ยังไงค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นคำถามยอดฮิตนะครับ work life balance
อืม อืม
มัน life หรือมัน life ครับ balance
<laughs> คือท่านถ้ามองแล้วเนี่ยต้องบอกว่า สมัยก่อนที่เราทำงานกันเนี่ย คือ อย่างที่ผมบอกเราทำงานก็ทำงานหนัก
ครับ
นะฮะ ช่วง อย่างน้อย 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยบุญรอดขยายไปเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเราสร้างโรงงานกันค่อนข้างเยอะ โรงงานการสร้างก็ต้องแข่งกับเวลาเพราะฉะนั้น ตอนสร้างโรงงานเนี่ยก็แทบจะ กลับบ้านดึกทุกวัน
อืม
นะครับ แล้วก็ถึงบ้านก็เหนื่อยก็นอนละนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ มันต้องไปโรงงานต้องดูโรงงานมีหลายโรงงาน นะครับแต่ก่อนเรามีตั้ง9โรงงาน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น ก็เลยต้องไป ใช้เวลาค่อนข้างเยอะอยู่กับโรงงาน นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีได้รู้จักคนได้รู้จักลูกน้องนะครับ แล้วก็ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยพอเริ่มเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ยก็เริ่มปล่อยมือวางมือเนี่ยก็จะมีเวลามากขึ้น ก็อาจจะไปทำอย่างอื่นนะครับ
อืม
ที่อาจจะไปเรียนรู้อย่างอื่นด้วยนะครับ ทุกคนก็คงจะต้อง เรียนรู้ของใหม่ๆนั่นก็คือเวลาที่ผมไป enjoy ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับ
แต่คุณเอก็ได้มีเวลาพักผ่อนใช่ไหมครับ
ก็มีครับมีครับมันก็ต้องพักนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะป่วยซะก่อน
<laughs> ตอนนี้เหมือน ทางพนักงานก็เป็นห่วงคุณเอเหมือนกันว่าเห็นคุณเอทำงานหนัก
ทำงานหนัก
ต่างๆนานากลัวคุณเอจะไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับ
ก็ขอบคุณมากนะครับ ฝากขอบคุณไปถึงพนักงานเขาด้วยนะครับ
ครับ ได้ครับถ้างั้นคำถามต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อภูรินัทนะครับ ชื่อเล่นชื่อฟอนครับผมก็อยู่ฝ่าย KM ครับผมก็ผมเพิ่งทำงานได้เพิ่งเข้าเดือนที่ 2 เองครับ ก็อยากจะถามว่าควรมีการปรับตัวยังไงในการทำงานที่บุญรอดครับผมขอบคุณครับ
คำถามนี้ผมว่าเด็กใหม่ๆน่าจะอยากถามกันเยอะนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าบางทีเด็กรุ่นใหม่เนี่ยพวก Gen Z อย่างเงี้ยครับเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกอย่างเงี้ยน้องเนี่ยเขาก็อยากรู้ว่า เราจะปรับตัวกับ
เข้ามาแล้วต้องปรับตัวยังไง
บุญรอดยังไงนะครับคุณเนพอจะมีคำแนะนำไหมครับ
คือบุญรอดเป็นบริษัท ค่อนข้างเก่า นะครับเพราะฉะนั้นมันมีวัฒนธรรมองค์กรอยู่ ก็ สิ่งนี้เป็นอะไรที่ทำให้บุญรอดคือบุญรอดนะครับวัฒนธรรมขององค์กรของบุญรอดเนี่ยคือเราอยู่กันแบบครอบครัว นะครับเราดูแลกันแบบครอบครัว นะครับเพราะฉะนั้น อยู่ในครอบครัวอยู่ในคนหมู่มากเนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องมีความอดท
อืม
นซึ่งกันและกันนะครับเข้าใจซึ่งกันและกัน สำหรับน้องเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาทำงานเนี่ยอย่างแรกเลยคือควรจะเรียนรู้ของวัฒนธรรมองค์กรก่อน ว่าวัฒนธรรมองค์กรของเราเป็นยังไง นะครับเรามีการต้องเรียกว่ามีผู้อาวุโสอยู่ค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่า เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับ แล้วก็อันที่สองคือต้องมีความอดทนเนื่องจากว่าบุญรอดเป็นบริษัท เก่าเนี่ยเพราะฉะนั้นมีคน มีอายุค่อนข้างเยอะ
หลาย
มีหลายเจน
หลายเจน
แต่คนพวกนั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอดทน
อืม
ต้องเรียกว่าอึด นะฮะเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่อาจจะต้องเรียนรู้ในคำว่าอึดให้มันมากขึ้น นะครับแต่ถ้าเกิดวัฒนธรรมมันไม่เหมือนกันมันไปด้วยกันไม่ได้ก็แน่นอนก็อาจจะเขาก็อาจจะไม่อยู่กับเรา
นี่เหรอ
นะครับแต่ถ้าเกิดเขาเห็นแล้วเขาคิดว่าเขาปรับตัวได้ นะครับแล้วก็อยู่กับเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการปรับตัวนะครับปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมองค์กรที่มีอยู่นะครับแต่แน่นอนว่าณวันนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีการผสมกันระหว่างเจนเก่ากับเจนใหม่ นะครับเพราะฉะนั้น มันก็มีการเขาเรียกกลายพันธุ์เล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นคนเก่าก็ต้องเข้าใจคนใหม่คนใหม่ก็ต้องเข้าใจคนเก่าถ้าจะอยู่ร่วมกัน นั่นก็เป็นหลักเกณฑ์หลักการธรรมดาเนี่ยนะครับ
ก็เหมือน ต้องมาหาจุดตรงกลางร่วมกันระหว่างคนเจนเก่าๆแล้วก็คนเจนใหม่ๆก็เขาเรียกว่าต้องต่างปรับตัวเข้าหากันใช่
หลายๆเจน
ใช่ครับ
ไหมครับเพราะว่า โลกยุคนี้มันเรื่องของการปรับตัวละ
ครับ
นะครับ
ก็เป็นธรรมดาครับเหมือนพ่อแม่ก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับลูกให้ได้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไม่คุยไม่รู้เรื่องอีก
<laughs> เพราะว่าเลี้ยงลูกสมัยเก่ากับสมัยนี้ก็ไม่เหมือน
ก็ไม่เหมือน
ก็ไม่เหมือนกัน
กันแล้ว
กัน
นะครับ
นะครับเพราะนั้นหลักๆก็เรื่องของการ
ปรับตัว
ปรับตัวนะครับให้เข้ากับวัฒนธรรมขององค์กรของเรานะ
ทำองค์กร
ครับ
ครับ คำถามถัดไปครับ
สวัสดีครับ ชื่อใบตองครับผมจากฝ่ายบริหารทรัพยากรน้ำและสิ่งแวดล้อมครับ ก็คำถามที่อยากจะถามคุณเอนะครับ ก็อยากสอบถามว่าเวลาคุณเอเบื่อเบื่อหรือว่าเซ็งเซ็งอะครับมีวิธีการเติม passion หรือว่าเติม energy ให้ตัวเองยังไงบ้างครับผม
เคยไหมครับคุณเอเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง
ก็
หมด passion
หมด passion ไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย
หมด passion ไม่มี
อืม
นะครับแต่เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งมี
อืม
นะครับก็คือก็ต้องเปลี่ยน mood เปลี่ยนโทน นะครับจากงานจากอะไรที่เครียดก็ไปหาอะไรที่มันเบาสมอง นะครับดูหนังดูทีวีอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ มีเพื่อนมีฝูงก็ไปเฮฮากับเพื่อนฝูงนะครับ ก็อย่างที่บอกหาความสุขเข้าตัวนะครับ
ก็คือเบรกไปก่อนเรื่องนี้
เบรกไว้ก่อนนะครับแล้วค่อย
เครียดมากเลยเบื่อเบรกแล้วก็ไป
ครับ ครับ
relax
นี่แหละ
ถ้าเครียดมากบางทีมันคิดไม่ออก
อืม
นะครับให้มันหัวสมองปลอดโปร่งหน่อยมันจะได้คิดอะไรต่ออะไรออกนะ
บางทีเรา relax อยู่เราอาจจะคิดอะไรบางอย่างออกก็ได้ใช่ไหมคุณเอ
ใช่ ได้ครับบางทีอาจจะคิดออกตอนตี 3เงี้ยก็เป็นไปได้นะครับอันนี้มันก็แล้วแต่บางทีสมองมันทำงานนะครับ
นะครับคำถามสุดท้ายนะครับผม
สำหรับคำถามเนาะที่จะฝากไปถึงคุณโรจน์ฤทธิ์นะครับ ก็ อยากจะถามว่าคุณโรจน์ฤทธิ์มีวิธีการบริหารสุขภาพยังไงนะครับ เพราะว่าคุณฤทธิ์ทราบว่าน่าจะทำงานเยอะนะครับ ก็ทำยังไงที่ จะรักษาสุขภาพ เพื่อที่เราจะอยู่กับครอบครัว แล้วก็ ทำงานควบคู่กันไปได้นะครับนานๆมีประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับคุณเอ ผมอาร์ตสราวุธนะครับนะ ไม่ได้เจอคุณเอนานเลยครับ วันนี้ผมมีคำถามมาถามคุณเอครับว่าก่อน หน้านี้ครับที่ ดูแลโรงงานนะครับ เราต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และไม่หยุดเพื่อให้ได้ สินค้าคุณภาพดีๆ มันก็อาจจะมีผลกับสุขภาพร่างกายที่เราต้องดูแล ให้มันฟิตอยู่ตลอดเวลา คุณเอมีอะไรแนะนำ พวกผมหรือ น้องๆที่อยู่ข้างหลังบ้างครับ ขอบคุณครับ
ก็เป็นเรื่องของสุขภาพนะครับ ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นห่วงคุณเอด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งก็อยากจะเลียนแบบคุณเอด้วยนะครับ ว่าคุณเอมีวิธีการดูแลสุขภาพยังไงออกกำลังกายอะไรยังไงบ้างไหมหรือว่าเลือกรับประทานอาหารอะไรพวกนี้บ้างหรือเปล่าครับ
ก็ด้านสุขภาพเนี่ยมันมีอยู่สองมิติก็แล้วกัน มิติแรกก็คือร่างกาย
ครับ
กับอีกมิติหนึ่งก็คือ สมองหรือจิตใจ
อืม
นะครับถ้าดูในเรื่องของร่างกายเนี่ยก็ดูในเรื่องของการกิน นะครับการกินเราพยายาม อย่าให้กินตามใจปากมากเกินไป นะครับเพราะถ้าเป็นตามใจปากมากเกินไปก็น้ำหนักก็ขึ้น
อ่าก็จะเป็นแบบผมเนี่ย
นะครับก็เหมือนผมก็เหมือนกันน้ำหนักก็ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเรื่องกินเนี่ยเรื่องสำคัญทานอะไรให้มันมีประโยชน์กับร่างกายอะไรที่มันอร่อยหรือมันไม่ค่อยมีประโยชน์ก็ทานน้อยหน่อย นะครับแต่ไม่ใช่ไม่ทานเลยก็ทานบ้างนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือด้านสมองเนี่ยก็ต้องปล่อยวาง นะครับสิ่งสำคัญคือทุกวันที่กลับบ้านเนี่ยก็ต้องปล่อยวาง อย่าเอางานกลับ มาที่บ้าน
อืม
นะครับมันอาจจะทำให้คนที่บ้านเนี่ยเดือดร้อนไปด้วย
ครับ
นะครับหรือเวลางานถึงเวลาทำงานเวลาประชุมมันอาจจะเห็นต่างกันในที่ประชุม ออกมานอกที่ประชุมแล้วก็ คนละเรื่องกัน นะครับเพราะฉะนั้น จัดเวลาจัดสัดส่วนจัดอารมณ์ให้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ นะครับอันนั้นผมคิดว่าอันนี้สำคัญ
ครับ
เพราะฉะนั้นสองด้านนะครับด้านสมองด้านอารมณ์ กับด้านร่างกายนะครับ ถ้าเกิดมันเครียดทั้งร่างกายกินไม่ดีด้วยเนี่ย โรคมันจะถามหานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามดูแลตรงนั้นนะครับ ก็ไม่อยากเป็นภาระกับลูกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับ
แล้วคุณเอมีออกกำลังกายบ้างไหมครับ
ผมก็ออกบ้างนิดหน่อยนะครับก็ เล่นกอล์ฟบ้างได้เดินบ้างได้อะไรบ้างนะครับ ก็
แต่ไม่ได้ fix ใช่ไหมครับว่าอาทิตย์หนึ่งต้องกี่วันกี่วัน
ไม่ได้ fix ไม่ได้ fix ไม่ได้ fix ว่าจะต้องอะไรก็แล้วแต่โอกาส นะครับแล้วแต่เวลาว่างครับ แต่ก็จริงๆก็ควรจะต้องออกกำลังมากกว่านี้นะครับ เพื่อฟิตร่างกายให้มันดีกว่านี้นะครับ
ได้ครับก็ จบไปแล้วนะครับกับคำถามของทางบ้านนะครับ ก็ยังไงวันนี้นะครับทางทีมงานนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณเอเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่สละเวลาแล้วก็ให้เกียรติกับรายการของเรามากๆนะครับขอบคุณครับคุณเอครับ
ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับชมพู่สำหรับ EP เปิดศักราช 2567 ของเรานะครับ เรียกได้ว่าเป็น EP ที่สุด Exclusive เลยนะครับเพราะเราได้รับเกียรตินะครับจากคุณเอนะครับโรจน์ฤทธิ์เทพาคำเนี่ย
Exclusive
มาร่วมนั่งพูดคุยกับเรานะครับ
แบบเป็นกันเองนะคะ
เป็นกันเองสุดๆเลยนะครับแล้วก็ได้ความรู้เนาะประสบการณ์ต่างๆที่คุณเอเนี่ยก็ได้มอบให้กับพวกเรารวมถึงวิสัยทัศน์ต่างๆนะครับมุมมองต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียว
ใช่รวมถึงเทคนิคการทำงานแบบ work life balance การดูแลตัวเอง ถือว่าจัดเต็มมากๆเลยค่ะวันนี้พี่จ๊อบ
ใช่ครับ
และสำหรับ EP หน้านะคะ แขกรับเชิญจะเป็นใคร
เราจะ Exclusive ขึ้นไปเรื่อยๆเลยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้อง แล้วแต่นะครับทางทีมงานนะครับว่าจะ สามารถเชิญท่านไหนมาได้บ้างนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมนะครับที่ชมอยู่อยากให้เรานะครับ เชิญนะครับพนักงานผู้บริหารนะครับคนไหนในบุญรอดก็ คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ
ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราส่งทีมงานไปเรียนเชิญนะ
หรือ คอมเมนต์มาว่าอยากจะออกมั่งก็ได้นะครับ
<laughs>
นะครับ งั้นสำหรับ EP นี้นะครับก็ต้องกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ On the way.